ยังอยู่กันที่เรื่องของการทำประมงครับ แต่ว่าเป็นความพยายามในการฟื้นพันธุ์ปลาในแม่น้ำโขงและแม่น้ำอิงที่จังหวัดเชียงราย ผ่านโครงการอาสาพาปลาคืนถิ่นครับ หลังจากที่พบว่าผลกระทบจากการสร้างเขื่อนต้นน้ำทำให้พันธุ์ปลาตอนนี้ลดน้อยลงนะครับ คุณโกวิทบุญธรรมไปคุยกับชาวบ้าน พวกเขาก็มองว่าถ้าหากยังไม่มีการอนุรักษ์ในวันนี้ อนาคตลูกหลานอาจจะไม่ได้เห็นปลาอีกหลายชนิดเลยครับ
โชคดีอย่างหนึ่งคือเขาไม่ทานปลาบึก
อืมเป็นปลาหางใหญ่
แต่ อ่าเขาบอกว่าเป็นปลา
นี่คือแผนที่แม่น้ำโขงที่เป็นจุดจับปลาบึกได้ในประเทศกัมพูชา ลาว และไทย
เขาจะไม่ทานสมมติว่าถ้าเกิด
อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย คือจุดที่ปลาบึกขึ้นมาวางไข่ที่บ้านหาดไคร้ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ชาวประมงไม่สามารถจับปลาบึกได้แล้วในแม่น้ำโขง ชาวบ้านตั้งข้อสังเกตมาจากการหาปลาและการสร้างเขื่อนในแม่น้ำโขง วิถีชีวิตชาวบ้านปากอิงใต้ตำบลศรีดอนชัยอำเภอเชียงของ ผ่านปลา ชาวประมงพื้นบ้าน ยังนำเรือหลายลำมาไหลมองเพื่อวางตาข่าย ปลาที่ชาวบ้านจับได้มีหลายชนิด เช่นปลากาดำและปลาเก็ดอีกหลายชนิด
จับได้บ่อยๆจะเป็นปลากาดำ
กาดำกับอันนี้มีไหม
ครับ กับปลาตะเพียนนี่ครับปลากันตัวนี้
ปลาตะเพียน
อ่าตัวนี้ ตัวนี้กาดำ ไซส์อันนี้กิโลกว่า
ถือว่าตัวใหญ่ไหมครับถ้าตัวนี้
ก็มันเป็นมันแล้วแต่ขนาด ตัวกิโลกิโลขึ้นถึงสามสามสี่โล
อืม
ครับ
ครับ ประมาณสามสี่โล
ครับ
อืมตอนนี้เราก็มีในน้ำโขงนี่เราก็มีแหล่งอนุรักษ์หรือว่าน้ำอิง
มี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 ครับมีอนุรักษ์ของหมู่บ้าน
ครับ
อนุรักษ์อยู่
ตรงน้ำอิง
ใช่ใช่ปากน้ำเอง
อืม
ปากอิงคือจุดบรรจบของแม่น้ำโขงกับแม่น้ำอิง เชือกที่ขึงกั้นเป็นสัญลักษณ์บอกว่าเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาเพื่อวางไข่และขยายพันธุ์ เขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาเป็นความร่วมมือของชาวบ้านปากอิงใต้ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเชียงราย หลังชาวบ้านตระหนักถึงจำนวนปลาที่ลดลง จากความเปลี่ยนแปลงของแม่น้ำโขง
ถ้าเกิดมีการก่อสร้างเขื่อนหรืออะไรเนี่ยสภาวะแวดล้อมต่างๆมันก็จะเปลี่ยนไป การที่ปลาจะขึ้นมาวางไข่เหมือนธรรมชาติ เหมือน ก่อนหน้านี้มันคงเป็นไปได้ยากดังนั้นก็เลยว่าเป็น กุศโลบายอย่างหนึ่งเพื่อว่าเราจะอนุรักษ์ปลาที่ ที่ว่าจะให้พื้นที่วางไข่สำหรับบ้านเราเนี่ยเพราะว่าบ้านเราเป็นบ้านประมงเนาะเราก็เลยอยากจะทำให้มีแหล่ง ให้ปลามาวางไข่เพื่อว่าอนาคตลูกหลานจะได้มีปลาไว้ ไว้จับเพื่อบริโภคเหลือจากการบริโภคเราก็ไว้ขาย เนี่ย
กรมประมงอาสาปลาปลาคืนถิ่นเนี่ยนะเป็นโครงการที่เรามองเห็นแล้วว่ามันเป็นการอนุรักษ์แล้วก็เป็นการ เขาเรียกอะไรให้ชาวบ้านตระหนัก ถึงการอนุรักษ์ แล้วรู้จักว่าปลาที่มีไข่ นะครับควรที่จะมาการทำการเพาะพันธุ์ก่อนแล้วถึงจะบริโภคนะครับบริเวณตรงนี้นะที่เห็นนี่คือจุดนี้คือจุดอนุรักษ์ของหมู่บ้านปากอิงเขานะครับจะมีเส้นบอกไว้เลยแล้วเข้าไปห้าร้อยเมตร บริเวณตรงนี้ มันจะเป็นแหล่งเพาะฟักทั้งเพาะฟักตัวอ่อนและเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์นะครับโครงการที่เราทำเนี่ยเราก็ได้พ่อแม่พันธุ์จากตรงนี้
นอกจากความร่วมมือพื้นที่อนุรักษ์พันธุ์ปลา ชาวบ้านปากอิงใต้ยังได้เรียนรู้การขยายพ่อพันธุ์ปลากับกรมประมง พ่อเลี้ยงปลาผสมจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ที่ชาวบ้านจับได้และส่งคืนลูกปลากลับคืนถิ่นในแม่น้ำโขง โกวิทบุญธรรม ThaiPBS รายงาน
ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอนะครับว่าแม่น้ำอิงนั้นมีพันธุ์ปลามากกว่า สองร้อยหกสิบ ชนิด ชาวบ้านเองเขาบอกไม่ได้นะครับว่าปลาตอนนี้มันเหลือกี่ชนิดกันแน่ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาบอกว่าปลาบางประเภทนั้นไม่เจอแล้วนะครับ เราเคยนำเสนอว่าปลาหนังเนี่ยคือปลาที่อยู่ในน้ำลึก ชาวบ้านบอกว่าช่วงที่ผ่านมาไม่เจอในแม่น้ำอิง นั่นหมายความว่าสิ่งนี้มันกำลังเกิดขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่จริงๆ ถ้าวันนี้พวกเขาไม่ลุกขึ้นมา อนาคตก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ